ประเทศไทยกำลังเตรียมปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำให้กับคนงานไทยและคนงานต่างด้าวนะครับ โดยประเทศไทยยืนยันครับว่าไม่แบ่งแยกค่าจ้างขั้นต่ำระหว่างไทยกับต่างด้าว ย้ำครับปรับค่าจ้างขึ้นทันปีใหม่แน่นอน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของไทย ยืนยันครับว่าการพิจารณาปรับค่าจ้างขั้นต่ำไม่สามารถแยกแยะระหว่างคนไทยกับคนต่างด้าวได้ เพราะหากประกาศค่าจ้างขั้นต่ำเมื่อใดหมายความว่าบังคับใช้กับลูกจ้างทุกสัญชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าว จะได้รับค่าจ้างขั้นต่ำในอัตราที่เท่าเทียมกัน โดยไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างที่กฎหมายกำหนด ส่วนการพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ ยืนยันมีแน่นอนครับ แต่จะปรับขึ้นเท่าไหร่ต้องหารือฝ่ายนายจ้างลูกจ้างอย่างรอบด้าน โดยกำหนดไทม์ไลน์ให้ได้ข้อยุติเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสารอาเซียนกรมประชาสัมพันธ์